สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ 4 ในบทที่ 14 แล้วนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนของเราก็ไปเจอกับไฮโปตงเข้าให้แล้วนะครับ แล้วก็จะให้ช่วยถอน
指缝中的光点燃了梦魇，
เหมือนถอนพิษให้นะ แล้วก็ต้องไปหาของที่เหมยตุซานะ
一路赤焰为谁点着一
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
片蓝天的风，纵横了尘缘。
บทที่ 14 เส้นทางสู่ทะเลทราย เห็นเซียวเหยียนพยักหน้าไฮโปตงโล่งอกในที่สุด รอยยิ้มบนใบหน้าชราภาพก็กดลึกขึ้นเพราะเหตุนี้ ท่านเอาสูตรยาให้ข้าก็แล้วกัน เออ จริงด้วย ท่านคงทราบกฎของการเชิญนักปรุงโอสถหลอมกลั่นกระมัง เซียวเหยียนแย้มยิ้มกับไฮโปตง วัตถุดิบเตรียมเอง พงกศีรษะยิ้มคืนไฮโปตงย่อมทราบกับกฎข้อนี้ดี ยกมือเหี่ยวแห้งลูบเครากล่าวน้ำเสียงกระดาก ข้ารวบรวมวัตถุดิบได้เกือบครบแล้ว แต่ยังขาดสมุนไพรอีกหนึ่งชนิด สมุนไพรชนิดนี้มีชื่อว่าลำโพงม่วงแห่งทราย หาพบได้ที่ทะเลทรายถาเกอร์เอ๋อเท่านั้น แหล่งที่อุณหภูมิยิ่งสูง ก็จะยิ่งเจอมันได้ง่าย แต่เจ้าก็รู้ที่ข้าฝึกคือเคล็ดวิชาธาตุน้ำแข็ง อีกทั้งในกายยังถูกเวทผนึกของราชินีเหมยตุซา เมื่อใดที่ข้าย่างเท้าเข้าสู่พื้นที่ชั้นในของทะเลทรายทาเกอร์เอ๋อก็จะถูกนางจักสัมผัสได้ ดังนั้น และเห็นสีหน้าลำบากใจของไฮโปตง เสี่ยวเหยียนกรอกตาตลบหนึ่งเบะปากกล่าว คงมิใช่จะให้ข้าไปค้นหาให้ท่านกระมัง ลำพังหลอมกลั่นยาให้ท่านข้าก็ขาดทุนย่อยยับแล้ว ยังจะให้ข้าไปหาวัตถุดิบแทนท่านในทะเลทรายอันเวิ้งว้างนั่นอีก เศษชิ้นส่วนแผนที่ของท่าน ใช่มีมูลค่าสูงไปหน่อยหรือไม่ สดับวาจาไฮโปตงหัวเราะแห้งๆ ลังเลเล็กน้อยจึงกล่าว ก็ได้มอบข่าวกรองที่น่าสนใจให้เจ้าเล็กน้อย ข่าวกรองอะไร เซียวเหยียนถามแบบงงๆ เกี่ยวกับไฟวิเศษไงล่ะ ไฮโปตงแบมือยิ้มกล่าว ไม่ทราบข่าวกรองนี้พอจะให้เจ้าเชิญไปเสาะหาลำโพงม่วงแห่งทรายแทนข้าได้หรือไม่ ไฟวิเศษเหรอ คำพูดนี้เข้าหูเซียวเหยียนหัวใจเต้นรัว ลูกกระเดือกขยับเบาๆ สายตาร้อนแรงจ้องไปที่ไฮโปตง เจ้าคงเคยได้ยินมาบ้างกระมัง ว่าทะเลทรายทาเกอร์เอ๋อมีไฟวิเศษนะ และเห็นท่าทีของเซียวเหยียน ไฮโปตงค่อยชื้นใจขึ้นบ้าง เซียวเหยียนพยักหน้าก่อนซักไซท่านทราบว่าไฟวิเศษอยู่ตรงส่วนไหนของทะเลทรายทาเกอร์เอ๋องั้นเหรอ ข้าคนนี้มีความสนใจเรื่องการจัดสร้างแผนที่มาก เคยเตร็ดเตร่อยู่ในทะเลทรายทาเกอร์เอ๋อแต่ได้ยินข่าวเรื่องไฟวิเศษโดยบังเอิญข้าจึงสำรวจตามเส้นทางที่ได้รับข่าวมา แม้ไม่อาจระบุตำแหน่งได้แน่ชัด หากก็พอรู้เราๆถึงบริเวณที่น่าจะมีไฟวิเศษดำรงอยู่ ไฮโปตงกล่าวรอยยิ้มกริ่ม หากไม่มีข้าคอยบอกทาง ต่อให้เจ้าตระเวนหาอยู่ในทะเลทรายทาเกอร์เอ๋อ1 ปี ก็ยากจะเสาะพบไฟวิเศษ ว่าอย่างไร ขอเพียงเจ้ารับปากช่วยข้าหาลำโพงม่วงแห่งทราย ข้าก็จะนำข้อมูลเกี่ยวกับไฟวิเศษที่ข้าวิเคราะห์มาหลายปีมอบให้เจ้าทั้งหมดเลย ตกลง เซียวเหยียนตอบตกลงทันทีโดยไม่ลังเล เวลานี้ไฟวิเศษคือแรงดึงดูดสูงสุดสำหรับเขา เพื่อให้ได้มาเซียวเหยียนยินดีจ่ายค่าตอบแทนมหาศาล เห็นเซียวเหยียนรับปากไฮโปตงยิ้มพยักหน้าสอดมือเข้าอกเสื้อล้วงกระดาษหนังแกะเบาๆแผ่นหนึ่งออกมา ยื่นส่งให้เซียวเหยียน ข้าสำรวจถึงใจกลางทะเลทรายถาเกอร์เอ๋อมี3จุดที่เป็นไปได้ว่ามีไฟวิเศษดำรงอยู่ รับกระดาษหนังแกะเอาไว้เซียวเหยียนคลี่ออกอย่างเบามือ พบว่านี่คือแผนที่ทะเลทรายทาเกอร์เอ๋อที่จัดได้อย่างประณีตยิ่ง แผนที่แผ่นนี้มิใช่แผนที่อื่นๆที่ร้านอื่นจะเทียบเคียงได้ บนนั้นไม่เพียงระบุตำแหน่งของแหล่งน้ำทะเลทรายอย่างละเอียดหนำซ้ำจุดที่มีชาวเผ่านาคากระจายตัวอยู่ก็ระบุไว้อย่างชัดเจนเช่นกัน เห็นสัญลักษณ์เปลวเพลิง3อันบนแผนที่หรือไม่ ไฮโปตงเอ่ยเตือนสดับวาจาสายตาเซียวเหยียนกวาดหาพลันพบว่าทิศตะวันออกตะวันตกและทิศเหนือของแผนที่มีสัญลักษณ์เปลวเพลิงที่เด่นชัดอยู่จริง3จุดนี้ก็คือบริเวณที่เป็นไปได้มากที่สุดว่าจะมีไฟวิเศษ ชี้มือไปบนสัญลักษณ์เปลวเพลิงทั้ง3ไฮโปตงยิ้มกล่าวแน่นอนนี่เป็นเพียงการสำรวจและวิเคราะห์ของข้าความแม่นยำย่อมไม่เต็มร้อยหากยังก็ยังดีกว่าเจ้าไปคลำหาเองมากนักละเซียวเหยียนพยักหน้าแม้เขามีเย่าเหลาเกื้อหนุนแต่จะอย่างไรทะเลทรายทาเกอร์เอ๋อกินพื้นที่กว้างขวางปานนี้ใครใครจะเสาะหาที่อยู่ของไฟวิเศษจากในนั้นหากค่อนข้างยากลำบากจริงและแผนที่ซึ่งจัดทำอย่างละเอียดของไฮโปตงแผ่นนี้สามารถประหยัดเวลาในการ ค้นหาและประหยัดแรงกายได้อย่างมหาศาล เจ้าจำเอาไว้ทางที่ดีให้ไปทิศตะวันออกของทิศเหนือซึ่งมีสัญลักษณ์เปลวเพลิง2จุดนี้ก่อนทางตะวันตกนั่นหากเป็นไปได้พยายามอย่าไป นิ้วมือหยุดบนสัญลักษณ์เปลวเพลิงทางฝั่งตะวันตก ไฮโปตงเอ่ยเตือนด้วยน้ำเสียงจริงจัง เพราะอะไรเหรอ เพราะตรงนั้นเข้าใกล้พื้นที่ชั้นในของทะเลทรายทาเกอร์เอ๋อราชินีเหมยตูซาสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของใครก็ตามที่บุกเข้ามาในเขตแดนของนางแม้เจ้าจะมีของพิเศษหลายชนิดแต่หากประสบกับราชินีเหมยตูซาที่น่ากลัวข้าไม่คิดว่าเจ้าจะมีโอกาสหนีเอาตัวรอดออกมาได้หรอกไฮโปตงกล่าวด้วยน้ำเสียงประหวั่นเล็กน้อย ข้าจะพยายามเซียวเหยียนผงกศีรษะในใจกลับทราบหากอีกสองแห่งไม่มีร่องรอยของไฟวิเศษเช่นนั้นเขาจำเป็นต้องไปทิศตะวันตกอย่างเลี่ยงไม่ได้ต่อให้ที่นั่นต้องอันตราย108เขาก็มุ่งไปโดยไม่คำนึงถึงสิ่งใดทั้งสิ้นเพราะสำหรับเขาเสน่ห์ดึงดูดของไฟวิเศษช่างร้อนแรงจริงๆนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าพอช่วยเจ้าได้หวังว่าเจ้าจะได้รับไฟวิเศษสมดังปรารถนาจากนั้นนำลำโพงม่วงแห่งสายกลับมาและเห็นเซียวเหยียนเก็บแผนที่เป็นอย่างดีไห่โปตงยิ้มกล่าว ส่วนสูตรยากับชิ้นส่วนแผนที่ครึ่งชิ้นนั้นข้าขอเก็บรักษาไว้ก่อนชั่วคราวรอเมื่อเจ้ากลับมาข้าจะมอบให้เจ้าทั้งหมดเลย ผงกศีรษะเบาๆเซียวเหยียนประสานมือต่อไห่โปตงเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าขออำลาก่อนวันนี้สร้างความวุ่นวายต่อท่านผู้เฒ่าไม่น้อยต้องขออภัยจริงๆไห่โปตงกวาดมองความเละเทะในห้องแวบหนึ่งส่ายหน้ายิ้มคืน ช่างเถอะอย่างไรข้าก็เล้นกายอยู่ที่นี่นานพอแล้วต่อให้เจ้าไม่ทำพังข้าคิดว่าตัวเองก็คงรั้งอยู่ที่นี่อีกไม่นานหรอกเซียวเหยียนระบายยิ้มเอ่ยขอโทษอีกครั้งจากนั้นโบกมือต่อไห่โปตงหมุนตัวเดินออกจากนอกประตูไปมองส่งเซียวเหยียนค่อยๆลาลับไห่โปตงหรี่ตาเล็กน้อยนิ่งงันอึดใจจากนั้นก็เริ่มเก็บกวาดห้อง เดินพ้นร้านเซียวเหยียนหมุนตัวเหลียวมองประตูร้านที่เก่าคร่ำซอมซ่อเงยศีรษะขึ้นปล่อยให้แสงแดดร้อนพราวเอิบอาบใบหน้าครู่ใหญ่ค่อยระบายลมหายใจแผ่วเบาเหตุการณ์ในช่วง2 ชั่วโมงสั้นๆที่ผ่านมาทำให้เขามีความรู้สึกเหมือนอยู่ในห้วงความฝันเพิ่งเหยียบย่างเมืองแห่งทะเลทรายเดินเข้าในร้านค้าร้านหนึ่งโดยไม่ได้ตั้งใจกลับประสบกับผู้แก่งกล้าที่เล้นกายท่านหนึ่งมุกตลกร้ายที่เพียงปรากฏอยู่ในหนังสือยามนี้ถึงกับปรากฏขึ้นตรงหน้านี่ทำให้เขาอดอัศจรรย์ใจไม่ได้จริงๆเฮ้อแค่เดินเปะปะก็สามารถเจอผู้แก่งกล้าที่เคยอยู่ระดับมหาราชันยุทธคนหนึ่งได้นี่ข้ามีโชคหรือมีเคราะห์กันแน่นะพึมพำอย่างนึกขำเซียวเหยียนถอนใจเฮือกหนึ่งก้าวยาวๆไปตามถนนนิ้วมือลูบแหวนบรรจุเบาๆพลางเอ่ยถามในใจ อาจารย์ท่านว่าเขามีปัญหาหรือไม่ เขาโดนเวทผนึกแห่งอสรพิษนี่กลับไม่เท็จเจ้าจะถามว่าแผนที่ที่เขามาให้มานั้นมีปัญหาหรือไม่กระมังเฮ้ออย่างไรพวกเราก็ต้องเดินทางตามแผนที่ของเขาหากเขาคิดไปซื่อจริง พวกเราคงต้องขาดทุนแน่ๆแล้วเย่าเหลากล่าวยิ้มยิ้มนิ่งคิดเล็กน้อยค่อยกล่าวต่อ แต่แผนที่ของเขาช่วยพวกเราได้ไม่น้อยจริงๆ3จุดที่มีสัญลักษณ์เปลวเพลิงนั่นข้าเองก็ไม่เคยไปดังนั้นไม่อาจตัดสินว่าจริงหรือลวง แม้ไม่อาจแน่ใจว่าเขามีเจตนาร้ายหรือไม่แต่จิตระแวงคนอื่นมิอาจไม่มีหลังเข้าสู่ทะเลทรายถาเกอเอ๋อระวังตัวให้เต็มที่ก็แล้วกันและไม่จำเป็นต้องเดินทางตามที่แผนที่ระบุนั้นทั้งหมดในอดีตข้าป้วนเปี้ยนอยู่ที่นี่ระยะหนึ่งดังนั้นพอจะรู้อยู่บ้างไม่ถึงกับทำให้เจ้าหลงทางหรอกเย่าเหลากล่าวเสียงขรึม เซียวเหยียนผงกศีรษะยิ้มกล่าวเช่นนั้นอีกเดี๋ยวเจ้าไปตระเตรียมข้าวของก่อนจากนั้นค้างแรมในเมืองสักคืนพรุ่งนี้เช้าค่อยเข้าทะเลทรายทาเกอร์เอ๋อ เย่าเหลารับคำเซียวเหยียนรับคำแล้วก็เงียบไป เซียวเหยียนตบห่อสัมภาระชักเท้ามุ่งหน้าไปยังร้านขายสมุนไพรแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลดอกผลวันนี้เหนือกว่าที่เขาคาดไว้มากนักไม่เพียงได้รับชิ้นส่วนของแผนที่ลึกลับโดยบังเอิญทั้งยังได้ทราบข่าวสารของไฟวิเศษนี่ทำให้เขาตื่นเต้นยินดีเหลือเกินเดินเลียบถนนไปได้ระยะหนึ่งเซียวเหยียนเลี้ยวเข้าร้านสมุนไพรเพื่อซื้อยาสมุนไพรไล่งูขณะอยู่ในร้านเขายังพินิจชายชราคนขายอย่างละเอียดจนกระทั่งอีกฝ่ายใจสั่นขวัญผวาเขาจึงเก็บของและเดินออกจากร้านอย่างกระดากหลังผ่านเรื่องราวก่อนหน้าเซียวเหยียนกลับกลายเป็นคนอ่อนไหวมากขึ้นนึกแต่ว่าจะมียอดฝีมืออย่างไฮโปตงเร้นกายอยู่ทั่วถนน เมื่อเตรียมสมุนไพรไล่งูเรียบร้อยเซียวเหยียนยังซื้อหาน้ำสะอาดใส่แหวนบรรจุหนึ่งวงเต็มๆจากร้านค้าแห่งหนึ่งยามนี้ค่อยสบายใจตรงเข้าโรงเตี๊ยมชั้นสูงแห่งหนึ่งในเมืองโม่เฉินตามคำบอกของคนเดินถนน รัตติกาลผ่านพ้นแสงแดดแรงกล้าเริ่มแผ่ไอร้อนปกคลุมผืนทรายอีกครั้งออกจากโรงเตี๊ยมเซียวเหยียนบิดขี้เกียจตบแหวนบรรจุบนนิ้วเบาๆในนั้นมีโอสถฟื้นฟูปราณ50เม็ดที่เย่าเหลาปรุงไว้เมื่อคืนเหล่านี้คือสิ่งจำเป็นสำหรับการฝึกในทะเลทรายยืนเหนือถนนที่จะมุ่งออกนอกเมืองเซียวเหยียนตรวจดูสัมภาระอีกครั้งจากนั้นค่อยกระชับไม้บรรทัดเหล็กดำบนหลังสูดหายใจลึกเฮือกหนึ่งเริ่มต้นการเดินทางสู่ทะเลทราย คราวนี้ต้องเสาะพบไฟวิเศษให้ได้เลย ท่ามกลางสายตายำเกรงของทหารรักษาการเซียวเหยียนย่างเท้าออกจากประตูเมืองทอดสายตาแลมองทะเลทรายสีทองที่กว้างใหญ่สุดตาเบื้องหน้าพลางตัดสินใจแน่วแน่ กลางทะเลทรายเวิ้งว้างพายุทรายพัดกระหน่ำหนุ่มน้อยในชุดเสื้อคลุมนักปรุงโอสถค่อยๆเดินฝ่าพายุทรายรอยเท้าที่กดลึกบนผืนทรายสีเหลืองตลอดทางไม่ถึงอึดใจก็โดนเม็ดทรายกลบมิดลบเลือนล่องรอยทั้งหมดจนเกลี้ยงเกลา สภาพแวดล้อมของทะเลทรายถาเกอร์เออฮารุโหดเหนือความคาดหมายของเซียวเหยียนทรายเหลืองใต้ฝ่าเท้าภายใต้การแผดเผาของตะวันกล้าประหนึ่งลูกเหล็กเม็ดจิ๋วที่ร้อนชาก็มิปานทำให้ทุกครั้งที่เหยียบเท้าลงไปแทบจะกระตุกมุมปากอย่างสุดทน ขณะย่ำเท้าย่ำเดินเอื่อยๆฝุ่นทรายที่ปะปนมากับพายุข้างกระแทกกระทั่งผิวหน้าจนเจ็บแสบนี่ทำให้เซียวเหยียนมิอาจไม่โคจรปราณยุทธประกอบกับแผ่นใสปราณยุทธบางๆคลี่คลุมใบหน้าจึงหลีกเลี่ยงการทำลายโฉมของเม็ดทรายได้ แม้สภาพแวดล้อมฮารุโหดสุดขีดแต่พลังงานธาตุไฟซึ่งแฝงเร้นอยู่ในนั้นกลับทำให้เซียวเหยียนประโลมใจไม่คลายอาจเพราะถูกแสงแดดแผดเผาพลังงานธาตุไฟในทะเลทรายจึงหนาแน่นกว่าหุบเขาเล็กของเทือกเขาสัตว์อสูรมากหนำซ้ำยังบริสุทธิ์และแก่งกร้าวเป็นพิเศษซึ่งเหมาะกับการใช้ฝึกปราณยุทธเพลิงม่วงของเซียวเหยียนพอดี เพียงเข้าสู่ทะเลทรายได้ครึ่งวันเซียวเหยียนรู้สึกได้อย่างชัดเจนปราณยุทธเพลิงม่วงที่ไหลเวียนในกายคึกคักมีชีวิตชีวากว่าการก่อนอย่างเห็นได้ชัดเดินหน้าต่ออีกราว100 เมตรเซียวเหยียนปาดเหงื่อบนหน้าผากเลียปากที่แห้งแตกเอาขวดน้ำจากแหวนบรรจุออกมาซดหลายอึกค่อยผ่อนลมหายใจเขาหยิบแผนที่หนังแกะออกมาพึมพำว่า อาจารย์ครึ่งวันนี้พวกเราไม่ได้เดินตามทางแผนที่เลยถือว่าออกห่างจากเส้นทางหลักที่ระบุในแผนที่แล้วทีนี้พวกเราจะไปทางไหนต่อ ไปบริเวณที่มีสัญลักษณ์เปลวเพลิงทางทิศตะวันออกก็แล้วกันเย่าเหลากล่าวเนิบๆสดับวาจาเซียวเหยียนมองหาในแผนที่พลันมุ่นคิ้วดูจากระยะทางที่กำกับไว้ในนี้ใครจะไปบริเวณนั้นพวกเราต้องเดินทาง10 วันเป็นอย่างต่ำ ฮ่าฮ่าเช่นนั้นก็ไปเถอะในทะเลทรายนี้แค่เดินอย่างเดียวก็ถือว่าเป็นการฝึกชนิดหนึ่งเช่นกันและเห็นสีหน้าขมขื่นของเซียวเหยียนเย่าเหลาหัวเราะสมน้ำหน้าเซียวเหยียนทอดถอนอย่างเศร้าใจเงยหน้าขึ้นแลมองดวงอาทิตย์กลมโตบนฟ้าแยกเขี้ยวยิงฟางเก็บแผนที่ลงแหวนบรรจุยกมือรูปไม้บรรทัดเหล็กดำบนหลังอดจะยิ้มให้ความโชคดีของตนไม่ได้ว่าไปแล้วก็แปลกเจ้าไม้บรรทัดเหล็กดำนี่แม้มีรูปร่างใหญ่โตเทอะทะแต่ภายใต้แสงแดดเผาจ้ากลับยังคงเย็นเฉียบทั้งแผ่นคล้ายดวงตะวันร้อนแรงบนฟ้ามิได้มีอิทธิพลต่อมันเท่าไหร่นักและนี่ก็ทำให้เซียวเหยียนสบายใจไม่น้อยเพราะถ้าให้เขาสะพายท่อนเหล็กที่ร้อนชาจนแดงเถือกท่อนหนึ่งตลอดไปมาเขาไม่มีทางกระทำเรื่องโง่เขลาเช่นนี้เด็ดขาด เซียวเหยียนปาดเหงื่ออีกรอบขณะจะหมุนตัวไปยังทิศตะวันออกของทะเลทรายสีหน้าพลันแปรเปลี่ยนยกมือตะปบด้ามไม้บรรทัดจากนั้นกระชากออกปักบนผืนทรายสีเหลืองตรงหน้าฉึก ไม้บรรทัดยักษ์เสียบลึกกลางทรายพลันปรากฏเสียงครางอนาถเซียวเหยียนถอนไม้บรรทัดยักษ์ขึ้นมาด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกโลหิตแดงสดหย่อมหนึ่งผุดซึมขึ้นจากผืนทรายสะบัดแขนเสื้อเบาๆพลังปานขุมหนึ่งตลบเอาสัตว์อสูรขนาดเล็กตัวหนึ่งลอยวืดออกมาสายตาชืดชามองดูสัตว์อสูรที่หมดลมหายใจแล้วสัตว์อสูรชนิดนี้มีชื่อว่าแมงป่องอสูรทรายเหลืองพบเห็นได้ในทะเลทรายเท่านั้นแมงป่องอสูรมักซ่อนตัวอยู่ในผืนทรายเงียบๆรอปล่อยพิษใส่คนที่เหยียบลงไปเองแมงป่องอสูรถนัดพรางตัวต่อให้คนที่ท่องทะเลทรายเป็นประจำบางครั้งยังอาจถูกพวกมันโจมตีด้วยเหตุนี้สัตว์อสูรที่ยังไม่ถึงระดับหนึ่งจึงมักถูกผู้คนมองว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่มีชีวิต เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตกลางทะเลทรายที่มิพึงตอแย ทว่าถึงแม้แมงป่องอสูรถนัดพรางตัวแต่ในสายตาเซียวเหยียนซึ่งมีญาณสัมผัสเหนือมนุษย์ก็ไม่ต่างจากหิ่งห้อยส่องแสงวิบวับในยามราตรีใครจะลอบจู่โจมฮะโดยพื้นฐานแล้วเป็นไปไม่ได้เลย กวาดมองแมงป่องพิษเซียวเหยียนขึ้นหน้าสองก้าวตัดเงี่ยงพิษของมันเก็บใส่แหวนบรรจุจากนั้นลุกยืนก้าวเท้าอันหนักอึ้งมุ่งสู่ทิศตะวันออก การฝึกกลางทะเลทรายทารุณและจืดชืดเหนือความคาดหมายของเซียวเหยียนตอนฝึกที่เทือกเขาสัตว์อสูรยังไม่ถึงก็รู้สึกเงียบเหงาเกินไปแต่อยู่ในทะเลทรายเวิ้งว้างทอดสายตาแลไปนอกจากพายุทรายคลุ้มคลั่งในคลองสายตาอย่าว่าแต่เงามนุษย์กระทั่งเงาของสัตว์อสูรก็ยากจะพบเจอความรู้สึกโดดเดี่ยวเอกาเช่นนี้สุดที่ผู้คนจะทานทนโดยแท้ วันที่สองหลังจากเซียวเหยียนเข้าสู่ทะเลทรายถาเกอร์เอ๋อการฝึกนับว่าเริ่มต้นอย่างเป็นทางการภายใต้การเรียกร้องของเย่าเหลาท่อนล่างเซียวเหยียนเพียงสวมกางเกงขาสั้นเสมอเข่าตัวเดียวส่วนท่อนบนนั้นเปลือยเปล่า สำหรับภาพลักษณ์นี้แม้เซียวเหยียนยื่นคำคัดค้านกลับถูกเย่าเหลาบอกปัดในคำเดียวเหตุผลของเย่าเหลาก็คือมีเพียงให้ผิวหนังอาบแดดจึงจะสามารถดูดซับพลังงานธาตุไฟที่แทรกซึมอยู่ในอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ กลางทะเลทรายสีเหลืองที่ไพศาลสุดตาเงาร่างสายหนึ่งสวมเพียงกางเกงขาสั้นกัดฟันนอนแผ่อยู่กลางพื้นทรายที่ร้อนฉ่าข้างกายเขาผู้เฒ่าเรือนลางพร่าพรายคนหนึ่งกำลังถือขวดหยกบรรจุของเหลวสีแดงขวดหนึ่งด้วยรอยยิ้มปริ่ม ซีดของเหลวสีแดงหยดใส่แผ่นหลังเสียงสูดไอเย็นเล็ดลอดออกมาจากแนวฟันที่ขบกันแน่นของเซียวเหยียนสองมือจิกลึกในทรายโดยไม่สนว่าเม็ดทรายจะร้อนลวกหรือไม่ การชโลมโลหิตเพลิงกลางทะเลทรายได้ผลดีกว่าตอนที่เจ้าอยู่เทือกเขาสัตว์อสูรมากนักแม้เจ้าสิ่งนี้ค่อนข้างปรุงยากแต่ประสิทธิผลที่ได้นั้นกลับไม่เลวจริงๆในทะเลทรายมันสามารถทำให้ผิวหนังอ่อนไหวต่อพลังงานธาตุไฟในอากาศซึ่งมีผลดีต่อการฝึกเป็นทวีคูณเจ้าเหลาแลเห็นท่าทางกัดฟันอดกลั้นของเขาในแววตาทอประกายปลาบปลื้มขณะอธิบายเซียวเหยียนยิ้มยิงฟันแต่รอยยิ้มค่อนข้างอุบาทอยู่บ้างเขาเอ่ยเสียงอู้อี้ ไม่เป็นไรชโลมให้เต็มที่เลยจะอย่างไรหลายวันนี้ข้าก็เริ่มชินแล้วข้าคนนี้ไม่มีจุดเด่นเรื่องอื่นแต่ด้านการปรับตัวนั้นยอดเยี่ยม <laughs> ตายยากยิ่งกว่าแมลงสาบซะอีก แต่การฝึกหลายวันนี้ประสิทธิผลไม่เลวจริงๆข้าสามารถรู้สึกได้ปราณยุทธในกายกำลังมุ่งสู่จุดสุดยอดของระดับคุรุยุทธหนึ่งดาวแล้วเซียวเหยียนสะบัดมือบนพื้นทรายกล่าวเสียงลิงโลดฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะพยักหน้าเย่าเหลากล่าวเสียงนุ่มนวลเอาละเข้าสู่สภาวะฝึกยานเถอะตอนนี้ถือเวลาที่เหมาะสมแก่การฝึกที่สุดอย่าให้หมดไปโดยเปล่าประโยชน์สดับวาจาเซียวเหยียนผงกศีรษะทันใดไม่พูดพร่ำอีกเพียงใช้แผ่นหลังท้าแดดสวงอกแนบกับพื้นทรายร้อนเผาแผ่นใสปราณยุทธเคลือบคลุมใบหน้าจากนั้นเอาศีรษะซุกเข้ากรองทรายที่ร้อนฉ่าราวกับนกกระจอกเทศก็มิปานท่าฝึกอันพิสดารของเซียวเหยียนในยามนี้เป็นเย่าเหลากำชับเป็นพิเศษเพราะกลางทะเลทรายนี้ถึงแม้ทุกที่ล้วนมีพลังงานธาตุไฟแฝงอยู่หนาแน่นแต่การที่หลังตากแดดหนึ่งวันพลังงานธาตุไฟในทรายเหลืองผ่านการตกตะกอนจึงจะยิ่งทวีความบริสุทธิ์ดังนั้นถึงได้ปรากฏท่าฝึกแบบนกกระจอกเทศอันพิลึกพิลั่นนี้ หลังซุกศีรษะไว้ในกองทรายประสาทสัมผัสของเซียวเหยียนเริ่มสงบพายุทรายโดยรอบคล้ายสลายไปสมาธิจิตค่อยๆกลับสู่ในกายภายใต้การเพ่งสำรวจของสมาธิจิตเซียวเหยียนค้นพบว่าโลหิตเพลิงที่ชโลมบนแผ่นหลังภายใต้การอาบแดดอันร้อนแรงกำลังแทรกซึมเข้าสู่ในกายอย่างรวดเร็วแม้ความแสบร้อนในระหว่างนี้ทำให้ผิวหนังกระตุกไม่หยุดแต่พลังงานธาตุไฟที่บริสุทธิ์เข้มข้นนั้นยังคงทำให้เซียวเหยียนรู้สึกประโลมใจในความขมขื่นอยู่บ้าง เมื่อผิวหนังมีแรงกระตุ้นของโลหิตเพลิง พลังงานธาตุไฟในห้วงพสุธาอากาศโดยรอบซึ่งเดิมทีก็เข้มข้นสุดขีด ยามนี้ยิ่งราวกับค้นพบแหล่งกำเนิด พากันไหลพลูเข้าสู่ในกายเซียวเหยียนไม่ขาดสาย และหลังจากเลื่อนขึ้นระดับคุรุยุทธเซียวเหยียนไม่จำเป็นต้องสิ้นเปลืองพละกำลังมากมาย ก็สามารถจัดการกับพลังงานที่ไหลบ่าเข้ามาได้อย่างเหมาะสม กำกับให้พลังงานธาตุไฟเหล่านี้ไหลเวียนผ่านเส้นลมปราณหลายสาย หลังผ่านการหล่อหลอม พลังงานธาตุไฟถูกผลักเข้าสู่ปราณจักระสีม่วงตรงท้องน้อย การฝึกดำเนินต่อเนื่องท่ามกลางความแห้งแล้งและเงียบเหงา เมื่อโลหิตเพลิงบนแผ่นหลังเซียวเหยียนแผงฤทธิ์จนหมดสิ้น ปราณจักระสีม่วงก็ควบแน่นของเหลวสีม่วงเล็กๆหยดหนึ่งออกมาอีกครั้ง ของเหลวสีม่วงหยดเล็กๆหมุนวนอย่างร่าเริงในปราณจักระประหนึ่งมัจฉากลางบึงก็มิปานสมาธิจิตเพ่งมองของเหลวที่เพิ่งถือกำเนิดหยดนั้นเซียวเหยียนระบายยิ้มพึงใจจากการสำรวจพอคำนวณได้คร่าวๆขนาดของเหลวในปราณจักระบรรลุถึง15หยดโดยประมาณเขาจะมีพลังงานมากพอสำหรับการเลื่อนสู่ระดับคุรุยุทธ์2ดาวและตอนนี้ของเหลวสีม่วงในปราณจักระมีอยู่13หยดแล้วเพียงควบแน่นของเหลวสีม่วงเพิ่มอีก2หยดน่าจะบรรลุระดับคุรุยุทธ์2ดาวได้ ใกล้แล้วเซียวเหยียนพึมพำในใจเงยศีรษะพรวดสลัดเม็ดทรายบนเส้นผมแรงๆจากนั้นกระโดดลุกขึ้นแหงนหน้าตะโกนลั่น ใกล้แล้วคุรุยุทธ์2ดาว เย่าเหลายืนอยู่ทางหนึ่งและเห็นเซียวเหยียนระเบิดอารมณ์ที่อัดอั้นออกมาแย้มยิ้มบางๆพึมพำว่า เจ้าหนุ่มน้อยแม้เจ้ามีพรสวรรค์ล้ำเลิศแต่การทุ่มเทของเจ้าต่างหากจึงเป็นปัจจัยสู่ความสำเร็จข้าตั้งตารอการนัดหมาย3 ปีในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้ายังจดจ่อความอัปยศที่ยากจะสลัดหลุดซึ่งนางกำนันแก่เจ้าเวลานี้เจ้ามีคุณสมบัติทวงคืนศักดิ์ศรีด้วยตนเองแล้วเย่าเหลาค่อยๆแหงนหน้ามองดูดวงอาทิตย์ร้อนแรงดังลูกไฟจากนั้นเบือนหน้ามาจับจ้องเงาหลังที่ผอมบางทว่าเด็ดเดี่ยวของหนุ่มน้อย แม้การฝึกสุดแสนทรหดเจ้ากลับไม่เคยย่อท้อทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความสำเร็จที่เจ้าแลกมาด้วยความมานะและหยาดเหงื่อข้าเชื่อมั่นเจ้าในวันหน้าจักต้องผงาดบนจุดสูงสุดของมหาพิภพโต้ฉี เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่14นะครับก็ แหม่ฝึกวิชาในทะเลทรายแล้วก็ไปหา เพลิงวิเศษด้วยนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
到不破如是之魔，我只是朱砂点。曾经的奚落和嘲讽，因异国蔓延，无争无言不变。